คนมึงรู้โคตรจอยพ่อ แววดีตีแล้วเนาะ
อ๋อเย่ มีการจู้ด้วย
นะที่เขาพิงกันนะ หญิงนอนแล้วบ้านบ้าน
105
เอานอนเลยเขาไป
อายุ
เพิ่นทำการทำไม่ได้โอ้ เบียร์สองแก้ว
ฟ้องไปชื่อ มันพยายามเบิ่งเวลาว่า มันได้ไม่ได้4 โมง 3 โมงไปเรื่อย
ดีแล้วเหตุเกิดจากที่ไปหาพ่อตั้งเขาตั้งไปเลย
ๆว่าบ่เคยกินตัวนี้ลิ้นมานะ
สี่
มันแนวตัว
อ๋อ
มันเขาว่าอะไรกันพี่เนี่ย ได้เขาแล้วบ่ล่ะ
เฮ็ดของยายสมบูรณ์กับเฮ็ดของอ้ายเจ้าของหั่นล่ะ
แต่งชิ่งอยู่ทำการเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ็ดสมบูรณ์11สมิธ10
ได้เฮ็ดได้แท้อังได้เศร้าก็ถุง
บ่
กู้ตลอด
เออ
โอ้ยยกเพื่อนนี่ถอน
บ่
ยกเพื่อนนี่ถอน
แจกแม่แน่แจกแม่เราแจกป้าแน่
มีของประหลาด
เจ้าของเพื่อแท้เดี๋ยวเศร้าหาถุงนะสอน แต่นั่นว่าญาติหลายเนี่ย พอเฒ่าว่าเอาเขาปูอีกหาถุง ป้ามาอีกหาเบิดว่าดี
เอาพอเท่าตัวมามือใด
พูดถึงมากกันยัดให้รถดิ แล้วแต่ ป้าให้ก่อน
ว่าน่ะปืนแตกว่าเลยว่าน่ะ
ว่าปืนแตกซะแล้ว
อาจารย์ว่า
ก็ถือปืนเลยมัน
เบิ่งไปเบิ่งไป
เราพูดว่าเขาก็ลั่นไก่แล้วมันขึ้น
ไปใส่วัน
ฮะ
ไปใส่วัน
นี่
เย่
ว่าเขาโอ้ยคนมาลงงงยิงอยู่สองคนกันแล้ว
ก็เข้า
สัวกันอยู่แล้ว เราข้าวขวดนี่นึงเนาะยังอีกน้ำบ่ น้ำเป่าเทือนบ่
บ่ละ
ส่ง
น้ำก็ต้องมากินนี่
เบียร์
ไอ้บี้
เนี่ย
บ่หนาวบ่
มากินเราแล้ว
น้ำปานะ
มาทานแต่ว่ากินเด้
อะไร
คนเขาบอกเย่จะสูบจนพร้อมมึงเลยบ้างเลย
เละเลยเละ
เอาเบียร์ด้วย
ใส่แห้งขนาดเลยจนจ้อย
แอนแอนเอาเบียร์มาให้เรา
บ่ปลาไส้นะมาบูตลอดเลย
เดินมุยเนาะ
ยอดถามลูก
ป้าว่า
มีหน้าที่เปลี่ยน
ทำไมเบาจะลอยบ่แต่เห็นว่าเดินมุยอยู่นั่นแล้วว่า
แน่นอนนะ
เดินมุยเอาวนลำพูน
เบิ่งไปเบิ่งไป
เอาเข้าอย่างเดียว
ไป
หอมร้านแน่เฮ้ย
ย่านก็หอมแหละ เฮ็ดคือนี่แหละ
แม่บ่แล้วบัดนี้ เอา
จุ่มหนุ่มปูม้าขอรับ
มีหลายตัวหลายเสือ
แบ่งโยนแบ่งผลขึ้นเราพร้อมเลย
งาน
มันหลาย
โอ้ย
อีหลีเนี่ยปั๊ม
ของมาสู้จักกันเดียว
เนี่ยมันไทยยังไง
ปลาบ่ครับจะเด็กก่อนบ่
เฮ้ยมันไทยเลย
เราไทยไปลงยูทูบเลย
โย่โย่
เศร้าอีหลีบ่
ยังโอ้นี่ โยโย
รับต่อกระบะ เขาสิว่าเราเบิ่งสิเขาบ่บอกเรา
ดำและ
น้ำ
ตัวเนาะ
เอาเปิดเพลงฟังเนี่ยลำโพงเจ้าซ่อมไป
นั่นอยู่เดี๋ยวเรา
มาขึ้นเขาเอามาทามึงอยู่มึงบ่มาเนี่ย บักไงเนาะท่อถังแดงพุ่น
มาขันโฆษณา
ลำโพงวะเนี่ย
เรามาแล้ว
ให้
อันน้องไทยนี่นะ
โอ้โหที่หยวกว่ะ
เออ ถ้าถามหาจะเยอะ
เพิ่นพูดแล้วเพิ่นแต่ตัวเกี่ยวกันอยู่หน้าห้านตัว เอาบ่
เรียกว่าเมาเฮ็ดเวียกได้บัดนี้
ลุกลุกลุก
ลุกลุกลุกเรียกว่ากินเหล้าเมาเฮ็ดเวียก
คน20คนมันต้องมีนายคนหนึงเข้าใจป่ะ คน10คน20คนมันต้องมีผู้คุมผู้หนึง มื้อนี้สิเป็นผู้คุม
ยังไง
ไปไป เดี๋ยวสิบริหารให้
ไปไทย ตัดยังเนาะใหญ่ใหญ่
น้ำเขาจะมาปลูกผมเขียวนี่เลย ข้ากินแต่เบียร์
เบียร์ได้กินแต่เราไหลเขามาหาเรา
หน้ามันตาไม่นี่นะ
เอาเท่เฮ็ดเป็นแผนกเลย ตั้งปึ๊บออกขึ้นเราปั๊บเลยเพราะว่ามันคนหลายไหม ปากขึ้นเลย เท่บ่ เท่อยู่ครับ
การมันต้องตั้งรับ ว่าให้คนกัน ย่างนี่ ลุงสอน ลุงสอน เจ้าจ่งไว้ข่อย 15 มัดเด้อ ลุงสอน เจ้ามาเรียกฟางฮวงใส่ไว้ข่อยมา เอาข้าวนี่เดียวครับ เป็นข้าวปูกันนะ
เขาคือว่าเอาไว้แล้วเมื่อวาน
โอ้ย เอา 15 มัดพอ ห้วย ตีเอา บ่ได้ไปปั่นได้ กูได้เอานี่ไปปูไว้หม่องข้างหลังกันนั่นข่อยน่ะ เอาไปวางไว้พุ้น โอ้ย ปั่นไปปั่นมันกับคนถือเก่าตัว เออ เอาไปวางไว้ละ รอๆ นั่นละ มองนับไปเอง
ใช่อ่ะ เอ้า คือแต่ตากู
ตาเพิ่นมารับเนี่ย
เอากูได้เลย กูเพิ่งเรา
เท่เลยทำไมเท่ มีเราจะมาเท่เลยทำไม
ก็ทางนั้นเนี่ย
เดี๋ยว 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 วางออก วางออก วางก็ได้กัน กัน กัน วางก็ได้
วาง วาง มัดเกียบ มัดเกียบ
เอานี่พร้อมบ่
เท่เราก็ต้องเอาถุงขึ้น เอามาว่า เราจะมานับ
แล้ว
ยางพุ่ง ยางพุ่ง ยาง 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 ออกขึ้นมาเนี่ย